โอเคครับ มาเจอกันในตอนที่สองนะครับ คอนเทนต์คืออะไร ทำไมต้องทำนะครับ คอนเทนต์คือ ข้อมูลครับ เป็นข้อมูลหรือว่าการนำเสนอนะครับ ที่ถูกออกแบบเพื่อสื่อสาร ให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ที่เราต้องการ นะครับ ทำไมผมถึงเน้นย้ำเป็นสีแดงๆนะฮะ นะ คอนเทนต์คือข้อมูล ข้อมูลเนี่ย จะออกมาในรูปแบบอะไรก็ตามนะ เดี๋ยวเราให้ฟังต่อจากนี้ไปนะครับผมเนาะ เพื่อสื่อสารให้เข้าถึง ต้องสื่อสารนะ มีข้อมูลนะฮะ ก็คือเราเป็นคนทำใช่ไหม เราเป็นคนออกแบบมา เพื่อสื่อสารไปหา กลุ่มเป้าหมายของเรา อ่าฮะ สื่อสาร นี่คือหัวใจนะ นี่คือฟังนะฮะ นี่คือชัดๆเลยนะ ข้อมูลที่สื่อสารไปถึงกลุ่มเป้าหมาย ครบสามองค์ประกอบนะ หนึ่งคือข้อมูลที่เราออกแบบมา เพื่อที่จะสื่อสารให้มันเข้าถึงคน ดังนั้นจำไว้นะครับ ข้อมูลสื่อสาร เป้าหมาย สามอันนี้ต้องแมทกันนะครับ ต้องแมทกัน อ่า การไอ้ข้อมูลต่างๆเนี่ยที่ว่าเนี่ยฮะ เราจะนำเสนอในรูปแบบยังไงบ้างนะครับ เป็นรูปแบบเนาะ รูปแบบของความรู้ทั่วไป อ่า ความรู้ ความรู้เนี่ยอาจจะเป็นความรู้ในเชิงวิชาการ ในเชิง อะไรที่แบบ ให้คนทั่วไปอ่ะครับ ทั้งแบบ แบบรุนแรงก็เลยนะ ไม่ใช่รุนแรง ก็เลย ใน ในรูปแบบของวิชาการจ๋าๆเลยนะฮะ หรือว่า อ่า ความรู้ทั่วไป ความรู้แบบ how to ง่ายๆ อะไรเงี้ยนะครับ เป็นอย่างนั้นนะฮะ หรือว่ารูปแบบของ sales page อ่า ที่เราคุ้นเคยกันใช่ไหม การนำเสนอขายต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นคอนเทนต์ในรูปแบบหนึ่งนะฮะ หรือว่าเป็น ข่าวสาร ข่าว ข่าวล่ามาไว อันเนี้ย ไอ้พวกนี้ก็เป็นคอนเทนต์ได้เหมือนกัน หรือว่าเรื่องเล่า เล่า ประสบการณ์ของตัวเอง หรือว่าเล่าประสบการณ์ของคนอื่นที่เจอมานะ หรือว่า รีวิว อ่า รีวิว อันนี้ใช้ยังไงนะครับ ใช้แล้วเป็นยังไง อันนี้คือเป็นเรื่องเล่า นะฮะ แล้วก็เรื่องแต่ง อ่า อันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ ไม่คุ้นเคยกับเรื่องแต่ง พวกนิยาย พวกการ์ตูน พวกอะไรนี่ นี่ก็เป็นคอนเทนต์ นะครับ หรือว่าอะไรอ่ะ อ่า ที่เราดูกันอ่ะในทีวีอ่ะ ละครละครเนี่ยก็เป็นเรื่องแต่งทั้งนั้น ใช่ไหม แล้วคราวนี้ไอ้พวกเรื่องแต่งเนี่ย หรือว่าไอ้รูปแบบความรู้นำเสนอขายข่าวสาร เรื่องเล่าต่างๆเนี่ยนะครับ หรือว่าอื่นๆนอกเหนือจากนี้ ซึ่ง ผมยังอาจจะอาจจะตกหล่นไปเนาะนะครับ แต่หลักๆคือประมาณนี้นะครับ ประมาณพวกนี้แหละนะครับ จะนำเสนอในรูปแบบของ ตัวอักษร อ่า ลืม เลยรูปแบบของตัวอักษรเวลาเราเขียนใช่ไหมเราเขียนเราเขียนโพสต์เขียนคอนเทนต์หรือว่าเอาลงไปในเว็บไซต์ลงมาเนี่ย ก็คือเขียนในในรูปแบบของตัวอักษรในตัวหนังสือนะครับหรือว่าภาพนิ่ง เป็นภาพถ่ายมาแล้วก็ เป็นสินค้าเป็นรูปวิวรูปบ้านรูปคนอะไรที่มองแล้วปุ๊บสื่อสื่อได้ว่าเอ้ยนี่มันคืออะไร นะครับ เป็นรูปภาพภาพนิ่งที่สื่อ ออกมาแล้วรู้ว่ามันคืออะไร วิดีโอ นะครับแล้วก็เสียงเฉยๆอ่าเสียงเฉยๆนี่ยังไง พวกวิทยุพวกพอดแคสต์พวกเสียงเพลงอะไรต่างๆเนี่ย นี่คือคอนเทนต์ อะไรก็ตามที่เรา ออกแบบมาที่เราทำมาทุกอย่างเลยนะที่ที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ มันผ่านการมันผ่านกระบวนการออกแบบมาทั้งนั้น นะครับแล้วออกแบบมาเพื่อที่จะสื่อสารอย่างที่บอกไง นำส่งหากลุ่มเป้าหมายทั้งนั้นนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีสักแต่อยากจะทำออกมา <laughs> ไม่รู้ว่าสื่อสารถึงใครไม่รู้ว่าเราจะนำเสนอตรงนี้ให้ใครฟังให้ใครดู แบบนี้ไม่ถูกหลักนะนะครับ อ่ะ เราไปดูประเภท นะครับประเภทของคอนเทนต์ นะประเภทของคอนเทนต์เนี่ยผมจะอันนี้คือตามตำราเนาะอ่าผมผมอิงตามตำรามานะก็คือประเภทที่ว่าเนี่ยก็คือ แบ่งตามวัตถุประสงค์ละกันนะครับหนึ่งก็คือเป็น value content นะ value content นี่คืออะไรนะครับก็อารมณ์คล้ายๆกับเรื่องเล่าใช่ไหม เรื่องเล่าข่าวสารอะไรต่างๆที่ให้ความรู้ คนเข้ามาติดตามตรงเนี้ยเขาจะมาเอาอะไรเขาจะมาเอา ความรู้เขาจะมาเอาประโยชน์เข้าตัวนะครับประโยชน์ด้านไหนบ้างล่ะ หนึ่งด้านความรู้เอาไปทำมาหากินนะหรือว่าเอาเพื่อความบันเทิง อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือพวกนี้คือ คือ value content อ่ะ marketing นะฮะ marketing content นี่จะเป็นแนว อ่าอารมณ์คล้ายๆกับยังไง พวกสปอตโฆษณาต่างๆเนาะนะครับไอ้พวกนี้จะทำให้คนจดจำทำให้คนจำแบรนด์เราได้ นะครับอันนี้คือผมเล่าคร่าวๆนะคร่าวๆนะฮะนี่คือประเภทนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเน้นลงลึก ในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็สุดท้ายอันที่สามก็เป็น sales content อ่า sales content นะ เมาส์อยู่ไหน เมาส์อยู่นี่โอเค sales content sales content นี่คือ เอาง่ายๆนะอย่างพวกเราเรายิง ad นะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยยิง ad ส่วนใหญ่เราจะทำ sales content กันเลยก็คือเขียนโพสต์ขึ้นมาแล้วก็ขาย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 ตึงตึงตึง มันยังมีอีกสองอันที่เรายังไม่ได้พูดถึงมาเลย เรายังไม่ได้รู้เลยมันคืออะไรนะเดี๋ยวในในคอร์สเนี้ยจะได้รู้กันนะครับเราจะได้พาทำด้วย พาฝึกทำด้วยนะครับอาอาจจะไม่ได้ลงลึกและละเอียดมากๆนะครับแต่ว่าเอาที่เราจำเป็นจะต้องใช้หรือว่าเราจำเป็นจะต้องรู้เนาะแล้วเราสามารถที่จะไปฝึกฝนทำได้นะครับอาจจะไม่ได้แบบ โหแบบวิชาการจ๋าจนแบบระดับปริญญาโทไม่ใช่นะเราแบบรู้ รู้เท่าที่ จำเป็น แล้วเราสามารถเอาไปต่อยอดได้เอาไปฝึกฝนเอาไป อ่า อะไรอะ อย่างที่บอกอะ คอนเทนต์ของใครของมันเนาะ ข้อมูลของใครของมันสื่อสารหาลูกค้าใครลูกค้ามันนะครับแต่ผมมี pattern ให้ นะครับมี pattern ให้เนาะ มาดูช่องทางครับ ช่องทางการนำเสนอคอนเทนต์เนี่ย เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ หลายๆคนก็รู้อยู่แล้วแน่นอนนะ Facebook YouTube TikTok Social Media ต่างๆนะครับไอ้พวกเนี้ยนะฮะ ในลงใน ไลน์ อะไรพวกนี้ก็เป็นโซเชียลมีเดียนะอะไรก็ตามที่เป็นแพลตฟอร์มที่มีคนเข้าไปใช้งาน นั่นแหละครับอันนั้นถือว่าเป็นโซเชียลมีเดีย เราจะโพสต์เฉยๆโพสต์เป็นข้อความโอ้ยวันนี้เหนื่อยจังนี่ก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งแล้ว <laughs> เรานำเสนอนะแต่อาจจะไม่รู้ว่านำเสนอหาใคร แต่ว่าจริงๆอ่ะคนคนที่โพสต์ตรงนี้ ลึกๆเนี่ย จะรู้ในใจว่าการโพสต์ตรงนี้ไปเนี่ย ลึกๆนะแค่โพสต์ว่าเฮ้ยเหนื่อยจังเนี่ย เราต้องการจะให้ใครเห็น ลึกๆในใจนะนะ อ่าเราจะต้องการจะอวดใครหรือต้องการจะให้ให้แฟนเห็นว่าวะ หรือว่าอวดเพื่อน ลึกๆในใจเรารู้อยู่แล้วนะอ่าแต่แต่บางทีเราอาจจะไม่ไม่ได้แบบ เฮ้ย ใช่ว่ะมันมันอยู่ใน มันอยู่ในแพทเทิร์นใน ในเรื่องของการสื่อสารพวกนี้ จิตจิตใต้จิตใต้สำนึกเราเรามันพาไปแล้วนะเออนะฮะให้ให้นึกดูดีๆนะคิดตามผมนะฮะ เวลาเราโพสต์อะไรลงไปสักอย่างเนี่ย อันนี้คือหมายถึงเฟซส่วนตัวนะหมายถึงเฟซส่วนตัวหรือว่าอะไรก็ตามที่เราอยู่ดีๆ Twitter อะไรเงี้ยหรือ อยากสื่อออกไปเนี่ย พูดลอยๆเนี่ยเชื่อไหมคำว่าพูดลอยๆเนี่ยเรานึกภาพแล้วจะมีคนมาเห็นว่าใครจะมาเห็นบ้างใครจะมาอิจฉาเราบ้างใครอยากจะมาอะไรเราบ้างใครจะมากดไลค์เราบ้างเรานึกไปเลยนะ นะฮะนี่เห็นไหม นี่นี่เป็นเป็นจุดเริ่มต้นแล้วนะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะ อ่าออกแบบ นะครับออกแบบคอนเทนต์ใช่ไหมอ่าส่วนของทีวีอ่าอันนี้มันอยู่เรื่องไกลตัวของเราใช่ไหม ทีวี โฆษณารายการนู่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้คือก็ก็จะมีคนที่ทำอยู่ถ้าสมมติว่าใครอ่ะอยากทำอยากเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็ใช้เงินมากหน่อยนะครับต้องไปซื้อเวลาต้องไปนู่นนี่นั่นนะ เอออันนี้คือเป็นช่องทางการนำเสนอนะ นะครับเว็บไซต์อันนี้ใกล้ตัวเราหน่อยนะครับใครที่ขายของออนไลน์เนี่ยเว็บไซต์เนี่ยต้องมีแล้วแหละนะครับอันนี้ต้องมีแล้ว นะเว็บไซต์นำเสนอในรูปแบบไหนได้บ้างรูปแบบ อ่าอะไรอะได้หมดเลยทั้งข้อความทั้ง ตัวอักษรใช่ไหมตัวอักษรคลิปวิดีโอคลิปเสียง ใช่ไหมรูปภาพนิ่งอยู่ในเว็บไซต์อันนี้เราสามารถออกแบบได้เว็บไซต์เนี่ยรู้สึกว่าจะ อ่าเขาเรียกอะไรยืดหยุ่นที่สุดแล้วนะครับมีประสิทธิภาพที่สุดแล้วในการนำเสนอแต่ว่า มันก็จะอยู่แค่ของเรานะมันก็อยู่ในบ้านของเราเนี่ยใช่ไหมอาจจะอยู่ในแบบซอยลึกคนอาจจะไม่เห็นอ่าคนอาจจะยังเสิร์ชไม่เจออะไรเงี้ยอาจจะต้องมีกระบวนการต่างๆที่จะนำเสนอไปหาคนหมู่มากให้ได้อันนั้นก็ อาจจะต้องแบบ ลงโฆษณาบ้างอะไรบ้างยิงยิงแอด Google ยิงแอด อ่าอะไรอะ Facebook TikTok สารพัด ที่เราจะทำได้ใช่ไหมอันนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นช่องทางที่เราเอาจะเอาคอนเทนต์มาวาง ถ้าเราออกแบบดีคนเข้ามาคนดูคนเห็นปุ๊บแล้วเนี่ย ถ้าเขา อ่า เขาเรียกอะไรถ้าเขาคล้อยตามเรา นั่นแหละครับ เงินจะมาแล้วนะโอเคตรงนั้นเรื่องไกลตัวเอาไว้ไว้อีกเรื่องนึงฮะเดี๋ยวเป็นเนื้อหาที่อยู่ ถัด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 ไปจากนี้นะครับถัดถัดจากนี้ไปพูดผิด <laughs> พูดสลับสับสนนะอ่ะรายการวิทยุอ่าสปอตโฆษณาทางวิทยุอะไรเงี้ย ตรงไหนก็ตามที่มีคนใช้งานที่มีคน ไม่ใช่คนใช้งานก็แล้ว ที่มีคนรอรับ สารของเราเนี่ยนะครับรอรับสารรอรับข้อมูลเราเนี่ย ใช่ไหมมีคนเปิดฟังวิทยุมีคนเข้ามาดูเว็บไซต์มีคนเปิดดูทีวีมีคนใช้โซเชียลมีเดีย หรือว่ามีคนขับรถผ่านไปผ่านมาดูป้าย หรือว่ามีคน ซื้อแมกกาซีนซื้อหนังสือพิมพ์ซื้อหนังสือไปอ่าน นี่ไง นี่คือช่องทางนะครับ และอื่นๆอีกซึ่งอาจจะมีในอนาคตก็ไม่รู้เป็นช่องทางแปลกๆใหม่ๆอันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจนะฮะเอาเอาประมาณนี้ให้เห็นภาพนะครับให้เห็นภาพว่าช่องทางการนำเสนอคอนเทนต์ มีรูปแบบต่างๆยังไงนะครับแล้วที่ผมบอกไปเมื่อกี้เมื่อตอนช่วงนี้นะของโซเชียลมีเดียใช่ไหมอย่างตัวเราเองเนี่ยเวลาเราโพสต์อะไร พอโพสต์ปุ๊บเนี่ยเราคาดหวังแล้วว่าจะให้ใครเข้ามาเห็น เออนะฮะนี่แค่แค่ส่วนตัวนะนี่แค่ส่วนตัวนะ ยังไม่แบบ เป็นกิจจลักษณะจริงๆคอร์สเนี้ยจะพาทำในเป็นกิจจลักษณะ สามารถทำให้ ทำให้คนที่ไม่ได้รู้จักเราอะ เข้ามารู้จักเราได้ หรือว่าคนที่ไม่รู้จักแบรนด์เรารู้จักแบรนด์เราหรือว่าติดตามหรือว่าถึงขั้นซื้อของเราเลยก็ได้ นะครับ นั่นนะนะแต่คราวนี้นะฮะ การทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ใช่ว่าสักสักก็ทำทำทำไปนะมันต้องมีนี้ด้วยนะ มันต้องทำให้ แตกต่าง นะครับทำให้แตกต่างด้วยอ่ะเดี๋ยวเป็นนะ ทำให้แตกต่าง ทำไมต้องทำให้มันแตกต่างอ่ะเพราะว่า ความสนใจ ของคนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมร้อยพ่อพันแม่ใช่ไหม นะครับ แล้วนะครับรูปแบบการตัดสินใจ ของคน ของช่องทางแต่ละช่องทางก็ไม่เหมือนกันด้วยบางคนอยากได้ สินค้าสมมตินะอันนี้คือพูดถึงเรื่องของขายของก่อนนะ บางคนอยากได้สินค้า เขาไม่ต้องรอเขาไม่ได้รอให้ให้สื่อของเรามาหาเขาก็ไปเสิร์ชเลยหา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  เออนะฮะพอหาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเจอเว้ยพอเจอเสร็จปุ๊บเขาอยากรู้ข้อมูลอะไรบ้าง เราอะถ้าสมมติเราเป็นคนขายของพอเขา search มาเจอเราปุ๊บแล้วเรานำเสนอได้ ตรงใจเขาตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ นะครับแล้วมีอะไรกระตุ้นเขาให้เขาอยากซื้อหน้าตอนนั้น เนี่ยเรียบร้อยแล้วเกิดการ convert แน่ก็เลย <laughs> เกิดการซื้อขายขึ้นมาเกิดการ มีรายได้เข้ามา เห็นไหมรูปแบบรูปแบบการตัดสินใจ เราอย่างที่บอกนะฮะ แต่ละคนต่างกันบางคนไม่ได้อยากได้อะไรนะฮะบางคนไม่ได้อยากอะไรยังไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ว่าสื่อเรา มันมันมัน ผ่านตาผ่านหูผ่านตาแวบๆไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมองซะหน่อยดิอะไรเงี้ยนะฮะการตัดสินใจมัน ต่างกันนะครับเนาะกลุ่มคนก็เหมือนกัน นะครับกลุ่มคนก็เหมือนกันกลุ่มคน อันนี้อาจจะไม่ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ กลุ่มคนรวยคนจนคนทำงานฝั่งโน้นฝั่งนี้กลุ่มแต่ละจังหวัดแบ่งได้สารพัดสารเพนะครับแบ่งได้แบบไม่จำกัดเลยเอาจริงๆ จำกัดเปล่าไม่รู้นะแต่ว่ามันเยอะพูดไม่หมดนะครับขอแค่ว่าเฮ้ยรู้ว่ากลุ่มคนแต่ละกลุ่มเนี่ย ไม่เหมือนกันอีกนะฮะบางที บางทีอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ถือว่าเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วแต่ความสนใจก็ต่างกันอีก การตัดสินใจก็ต่างกันอีก <laughs> สุดยอดนะฮะดังนั้นนะฮะ ดังนั้นเวลาเราพิจารณานะครับในการสื่อสารในการออกแบบของคอนเทนต์เนี่ย พิจารณาหลายด้าน นะครับพิจารณาหลายด้านนะนะครับอ่ะ สุดท้ายก็คือการแข่งขันในในตลาดถ้าสมมติว่าคู่แข่งอันนี้พูดถึงคู่แข่งนะถ้าคู่แข่งของเราเขาทำดีกว่าเราอ่ะ เออลูกค้าตัดสินใจเนี่ย เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนแล้วนะ ถ้าเราแบบ ไก่กาอาราเล่ <laughs> สู้ชาวบ้านชาวเมืองไม่ได้ ไม่ได้นะนะครับยอดขายไม่มานะ เนาะหรือว่าอาจทำคอนเทนต์แนวแบบ เรื่องแต่ง นะครับแต่งแต่งไปแต่งนิยายสมมติแต่งนิยายอันนี้อาจจะเรื่องไกลตัวหน่อยแต่ว่าเฮ้ยเป็นไอเดียเนาะแต่งนิยายเขียนเขียนเขียนไปคนคนเขาไม่ คู่แข่ง ทำคล้ายๆเราแล้วเราทำสู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ยคนก็ไม่อ่านคนก็ไม่อ่านเรื่องอื่น อะไรแบบนี้อันนี้คืออาจจะยกตัวอย่างแบบ แบบเรียวๆนิดนึงเนาะ real time นิดนึง <laughs> คิดเมื่อกี้นะไม่ได้ออกไม่ได้คิดไว้ก่อนนะ อะไรประมาณนี้นะฮะนี่คือ ความสำคัญแล้วกันนะฮะความสำคัญของคอนเทนต์ที่ เราต้องเราต้องวางแผนนิดนึง ในการที่จะทำนะครับอย่างที่บอกนะครับ แล้วนะฮะ เราต้องการสื่อสารถึงใครอันนี้คือผมสรุปนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะเราต้องการสื่อสารถึงใครให้ทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมายนั้น นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อสไลด์เมื่อกี้ใช่ไหม ทำความเข้าใจเขาก่อนนะแล้วออกแบบให้ตรง มีคำถามในใจขึ้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม <laughs> แล้วทำยังไงวะนะครับแล้วทำยังไงล่ะ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ไม่ใช่คลิปนี้สิคลิปถัดๆไปของคอร์สนี้มีคำตอบนะฮะผมจะค่อยๆปูนะฮะค่อยๆพาให้เข้าใจทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ เนาะแล้วพาฝึกทำ ฝึกทำเนาะอาอาจจะไม่ได้แบบลงลึกมากนะครับพาฝึกทำให้ให้พอเห็นเป็นไอเดียแล้วก็ ทุกคนนะครับเอาไปฝึกในส่วนของตัวเอง ในกลุ่มเป้าหมายของตัวเองในสินค้าที่เราอยากจะนำเสนอหรือว่าในเรื่องเล่าที่เราอยากจะเล่า ในวัตถุประสงค์ต่างๆของเราเองอยากจะสื่อถึงใคร แล้วแต่จินตนาการเลยครับนะครับเดี๋ยวจะพาทำเนาะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับคลิปหน้า นะครับคลิปหน้าไปดูกันครับไปทำความเข้าใจกลไกตลาดออนไลน์กันนะฮะคลิปหน้าพูดถึงเต็มๆเรื่องกลไกการตลาดออนไลน์เนาะคลิปนี้จะนานนิดนึงนะฮะคลิปถัดๆไปอาจจะคงไม่นานนะฮะคลิปนี้ โอ้ล่อไปสิบกว่าเลย สิบห้า สิบหกนาทีแล้วนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เราไปก่อนครับสวัสดีครับ